สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำซอฟต์คุกกี้ช็อกโกแลตชิพกันค่ะ วันนี้อยากกินมากๆเลยนะคะ ก็เลยพยายามหาสูตรที่แบบว่าใช้วัตถุดิบน้อยๆ แล้วก็ทำออกมาแล้วได้ปริมาณไม่ได้เยอะเกิน เพราะว่ากินไม่กี่คนกลัวมันจะเหลือนะคะ ก็เลยไปได้สูตรนี้มา เดี๋ยวเราจะแปะสูตรเอาไว้ด้านล่างคลิปนี้นะ เผื่อใครอยากจะทำตามกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราเริ่มจากการเอาน้ำตาลทรายแดงกับน้ำตาลทรายธรรมดานะคะ น้ำตาลทรายแดงเนี่ยเราใช้ ห้าสิบ กรัม แล้วก็น้ำตาลทราย สี่สิบ กรัมนะคะ เอามาใส่ชามผสม แล้วก็ตามด้วย อันนี้จะเป็น brown butter นะคะ วิธีทำเราเคยสอนทำแล้วเพื่อนๆสามารถไปย้อนดูได้นะ แต่ว่าอันนี้เราใช้ brown butter ทั้งหมด ห้าสิบห้า กรัมนะคะ ก็ใส่ผสมกันได้เลย แล้วก็ใช้ไม้พายเนี่ยตะล่อมคนเลย จริงๆอ่ะใช้เป็นตะกร้อมือก็ได้นะ หรือว่าใครใช้เครื่องตีก็ได้ แต่จริงๆสูตรเนี้ยมันไม่จำเป็นเลย เพราะว่ามันทำง่ายแล้วก็ไม่ต้องออกแรงเยอะเลยนะคะ อันนี้เราก็แค่คนผสมให้เขาเข้ากันนะ พอเราผสมจนเขาเข้ากันแบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะใส่ไข่ไก่ที่ตีเหมือนไข่เจียวลงไป โดยไข่ไก่เนี่ยเราตีให้เรียบร้อยนะ แล้วก็มาชั่งน้ำหนัก น้ำหนักในการใช้ของครั้งนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบ กรัมนะคะ ก็ ชั่งออกมา สามสิบ กรัม แล้วก็เอามาใส่ ชามผสมที่มี น้ำตาลเนยพวกนี้อยู่นะคะ แล้วก็คนผสมให้เขาเข้ากันอีกทีค่ะ พอคนจนเขาเข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่กลิ่นวานิลาลงไปประมาณครึ่งช้อนชา แต่จริงๆแล้วจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ เพราะว่าคุกกี้ตัวนี้มันจะหอมเนยแล้ว ถ้าเราใช้เนยแท้นะ มันจะยิ่งหอมมากขึ้นไปอีก แต่ว่าถ้าใครใช้เนยแบบเนย เนยผสมธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย ก็เติมกลิ่นเข้าไปหน่อยก็ได้นะคะ คนให้เขาเข้ากันนะ จากนั้นนะคะ เราก็จะตามด้วยพวกของแห้ง ของแห้งก็จะมีเป็นแป้งนะคะ เบกกิ้งโซดา แล้วก็เกลือ แป้งเราใช้ทั้งหมด เก้าสิบ กรัม เบกกิ้งโซดาเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ใส่ลงไปในชามผสมที่มีพวก ของที่เราผสมเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ใช้ไม้พายเนี่ยตะล่อมคนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดี ส่วนผสมที่ทำออกมาตัวแป้งเนี่ยมันจะค่อนข้างดูเหลว ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าตัวซอฟต์คุกกี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปแช่ตู้เย็นก่อน เพื่อที่ว่าให้เขาเซ็ตตัวแล้วเดี๋ยวเราถึงค่อยเอาออกมาอบนะคะ ซึ่งวันนี้เราทำเป็นซอฟต์คุกกี้ช็อกโกแลตชิพเราก็จะเติมช็อกโกแลตชิพเข้าไปด้วย ตัวช็อกชิพเนี่ยเราจะใช้ช็อกที่มีความเข้มข้นนิดนึง ก็คือให้มันขมนิดนึง อันนี้แล้วแต่คนชอบนะ ส่วนตัวจะรู้สึกว่าตัวเนื้อคุกกี้เนี่ยมันมีความหวานอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันควรจะมีอะไรมาตัดเลี่ยนหน่อย เราก็เลยใช้เป็นช็อกโกแลตชิพแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งมันจะค่อนข้างขมเลย ใครไม่ชอบก็อาจจะลดลงเหลือ ห้าสิบแปด หรือว่าประมาณ เอ่อ หกสิบ ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่เราสะดวกนะคะ เนี่ยค่ะ พอได้แบบนี้เราก็เอาไปแช่เย็นเลย ปิดแรปเข้าแช่เย็นประมาณ เอ่อ เราแช่ช่องฟิตเลยนะ ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เขาก็จะมีความแข็งตัวขึ้นมาแบบนี้ สามารถหยิบมาปั้นได้นะคะ แล้วก็เอาไปปั้นได้เลย ก็ใช้สกู๊ปตักไอติม แล้วก็เอามาปั้นๆให้เขากลมๆนิดนึง แล้วก็กดให้เขาแบนลงนิดหน่อย แค่นิดหน่อยก็พอนะ เพราะว่าคุกกี้ตัวเนี้ยพอเอาไปอบมันก็ละลายนะคะ พอได้หน้าตาแบบนี้เราก็จะนำเข้าอบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เราใช้ไฟบนไฟล่างเปิดพัดลมนะคะ ซึ่งระยะในเวลาในการอบเนี่ยจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับขนาดของชิ้นด้วยนะ แต่ว่าเราเนี่ยทำชิ้นประมาณเนี่ยเราก็อบอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาที แล้วแต่เตาอบของแต่ละบ้าน แล้วแต่การกระจายความร้อนนะคะ เนี่ยพออบเขาก็จะค่อยๆละลายแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็พอเราอบเสร็จเรียบร้อยนะคะ เอาออกจากเตาอบมาก็ให้เรากระแทกถาดนะ เคาะถาดกระแทกถาดแรงๆสัก สามสี่ ที เพื่อให้หน้าคุกกี้เนี่ยมันยุบ เป็นรอยยุบ เป็นรอยย่นนะคะ มันก็จะดูน่ากินขึ้นไปอีก ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ พักเขาเอาไว้ให้เย็นน่ะ แล้วก็เอาไปเสิร์ฟนะคะ ก็จะเป็นคุกกี้ตัวหนึ่งที่แบบว่าทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลย ต้องขอขอบคุณสูตรไว้ณที่นี้ด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราจะ อ่า อย่างที่บอกว่าจะทิ้งสูตรไว้ด้านล่างว่าเราใช้สูตรของใคร แล้วก็เอามาจากไหนนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลย เพราะว่ามันอร่อยมากๆจริงๆนะคะ ก็ลองเอาไปทำตามกันดูค่ะเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เรามาฝากกันนะคะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลย เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไป สำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ